รางกลม ร้อยสิบเซน ปีกห้าสิบ ยางตึง ระยะชักอยู่ที่ห้าสิบหก เป็นไม้ประดู่ รางเป็นรางกลม รีดปลายเหลี่ยมเล็ก น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่สองโลสองโลหก เป็นปีกห้าสิบยางตึง เอาไว้ยิง ใกล้ๆฮะไม่ไกลใส่รถได้ ปีกห้าสิบยางตึง ความยาวตัวนี้ เดี๋ยววัดให้ดู หัวยันท้ายอยู่ที่ โอ้ย หัวยันท้ายอยู่ที่ร้อยประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบเซน หัวยันท้ายอยู่ที่ร้อยสี่สิบเซน อยู่ที่ร้อยสี่สิบเอ็ด ยิงไม่ไกลฮะยิงสิบเมตรอย่างเงี้ยฮะใส่เส้นเดียว ถ้าเราอยาก ให้มันแรงเราก็เพิ่มมาสองเส้นอย่างเงี้ย เอาเอาไว้ในลงในรถอะไรง่าย โอเคครับ